เฮ้ย กูนอนต่อแล้ว หลับดีกว่า <laughs> ทำอะไรดีอะ ตื่นมาในตอนเที่ยงผมได้รับงานใหม่มาจากคนที่ชื่อว่าทอมมอริโนเนื่องจากผมตกงานมาเป็นเวลานานมากๆแล้ว
Hello. So, you're interested in house flipping and you came
นายสนใจงานเก็บ กวาดถูบ้านละสิ มีงานอื่นไหมอะ <laughs> เอาเป็นว่าดู
happening now.
จากสภาพ
But it doesn't matter since I've got another job for you.
บ้านแล้วเนี่ย ไม่เลือกงานน่าจะดีกว่าโอเคงานแรกครับงานแรก
What do you say?
งานแรกขี้เกียจทำ What the fuck เอาไว้แบบนี้แหละดีเหมือนกันโอ้โหงานบ้านหลังแรกโอเคครับ โอ้นั่งเช็ด <laughs> มันลอยเหี้ยอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย What the fuck ทำไมมันเลอะเทอะขนาดนี้วะเนี่ยพวกมึงทำอะไรกันเนี่ยมันเป็นมือเต็มพื้นมึงคานเหรอ
What?
หรือมึงเล่นท่ายากกัน กูจะกวาดเสร็จกี่โมงก่อนแค่งานแรกกูก็ไม่อยากทำแล้วนี่กู <laughs> นี่กู อยากนั่งอยู่บ้านเฉยๆโอ้โหอะไรเนี่ยเน้นเก็บก่อนแล้วกันค่อยกวาดแล้วกันครับ ช่างแม่งวางเรี่ยราดสเปซสปาทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยฮะ หมดแล้วบ้าง อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อไม่ขายเหรอ อ๋อขายได้ด้วยงั้นกูขายหมดบ้านเลยแล้วกันครับโอเคครับงั้นเราจะทำดาวเต็มเลยแล้วกันเราแบบว่าเน้นงานสวยงานดีนะครับ มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นไปเนี่ย มันลาข้างในเหรอ โอเคครับสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยคือตั้งให้มึงไม่นับคะแนนให้กูหน่อยเหรอ คือกูต้องจัดให้มึงไหม อ๋อนี่ไงโอ้เจอละ โอ้นี่ไง
You serious?
เอาจริงผมไม่เห็นเลยนะ ไหนวะไอ้เหี้ย ผมว่านะการทำลายทุกอย่างน่าจะง่ายที่สุดแล้วครับแล้วค่อยจัดใหม่ทีเดียวนะครับขายหมดเลยเหี้ยของดัวจ่อขนาดนี้กูนอนพื้นดีกว่า เดี๋ยวหน้าต่าง หายแล้ว บ้านซะใหญ่ตังค์ไม่มี โดยเหตุผลที่กล่าวไปข้างต้นผมก็เลยไปรับงานต่อมานั่นก็คืองานแกะของเข้าบ้านนะครับมันดูง่ายดี เอาจูนแหยง
Hi,
หวัดดี
June here. You are my unpacking person, right?
ฉันจูนเอง นายคือคนแกะของให้ฉันใช่ไหม ใช่
Nice to meet you then, Tom's friend.
ยินดีที่ได้รู้จักนะเพื่อนของทอมแล้ว
First, I want to apologize for the mess.
ก็อยากจะ
If I knew Tom would act so fast,
ขอโทษกับเรื่องรกๆนี้ด้วยนะ ลูกนี้เก็บกวาด
I would clean up a bit, or at least collect the dishes after today's meal
ให้เร็วกว่านี้ดี กว่า หรือไม่ ก็เก็บจานสักหน่อยเดี๋ยววันนี้นะ
and some other meals.
<laughs> แบบว่าไหนๆนายก็แ
Although, since you are already dealing with my stuff,
กะของให้ฉันแล้ว แบบว่า <laughs> ทำความสะอาดให้
maybe you could do the cleaning as well?
หน่อย ไอ้เชี่ยนี่ ขอบคุณมากแล้วก็
That. And
ขอโทษอีกทีนึงสำหรับงานพิเศษ
sorry again for the extra work. I think I'll leave you to do your job now.
เอาละนายไปทำงานได้ แล้ว
Thanks for your help.
ขอบคุณ
Bye.
สัตว์เอ้ยมึงเตรียมตัวของหายได้เลยในบ้านเนี่ยกูพูดเลยเฮียทำโอทีไม่ได้ตังค์เพิ่มเลยเนี่ยขายเฮียได้บ้างเลย โอ้โห เอามึงก็ลกเกินเฮียเอ้ยแม่งงานเฮียนี่ อยู่ยากนะครับต้องเก็บให้หมดก่อนทำอะไรเนี่ย เปเปอร์มาเช่เหรอครับ โอ้โห สกปรกสุดๆกูรู้ว่ามึงตั้งใจที่จะไม่ทิ้งของเพื่อจะไปใช้งานกูอย่างเต็มที่เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องมาตะโกหกเลยนะแม่งวางเละเทะไปหมดครับกูไม่ช่วยจัดที่ให้หรอกนะเพราะว่ามันไม่ได้ดาวให้กูบริการทุกระดับประทับใจได้ยังไงกันถ้าเงินยังไม่ได้
ชาติหมา
เราไม่ได้ทำงานด้วย passion ครับเราทำงานเพราะเราไม่มีตังค์มีตังค์กูคงนอนอยู่บ้านแหละ <laughs> อะไรกันเนี่ย กูตั้ง <laughs> เนี่ยตั้งเลยครับเดี๋ยวมันก็จะมาจัดการเองแหละตั้งแถวนี้ครับเดี๋ยวของหายเดี๋ยวมันว่ากูนะครับของแถวของก็รวมๆมาตรงนี้แหละ คุณกำลังสนใจบริการ House Flipping หรือไม่ บริการที่จะทำให้คุณนั้นบ้านสะอาดหมดจด บริการที่จะเก็บกวาดบ้านของคุณได้อย่างหมดจด และยังมีบริการพิเศษที่จะ อ้าวไอ้เหี้ย ประตูมันปิดภาพ ไม่คิดเลยว่าจะทำอย่างตั้งใจขนาดนี้นายคือคนที่ฉันชอบที่สุดแล้วล่ะ กูก็ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นทำไมมึงชมกูวะ
Thank you.
มีเงิน18,000แล้วครับ ผมอยากเปลี่ยนบ้านมากเลย <laughs> ผมเนี่ยไปเจองานพิเศษอันหนึ่งนะครับน่าสนใจมากนั่นก็คือการเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็น dungeon ที่ถูกลืมนะครับในห้องใต้ดินไหนบ้าน dungeon ที่ถูกลืม ไหนกูต้องทำอะไร What the fuck โอ้รถล็อกกูนึกว่าให้กูมานั่งทำเปลี่ยนบ้านให้เป็น dungeon โถยรอยเลอะมันเยอะมากเลยครับเก็บเก็บเก็บ มึงทำอะไรกันวะเนี่ยแม่งเละเทะหมดเลย อุ้ยเนี่ย dungeon ที่ถูกลืมไล่ขายของให้หมดเลยดีกว่า ไม่ใช้กูเอาหมดอะ ไม่ทิ้งละขายดีกว่าอะไรขายได้ขายให้หมดครับ ครับตั้งไว้ครับเดี๋ยวมันมาจัดเองแหละไว้ตรงเนี้ยมึงมาต่อสายไฟเองแล้วกันนะ เชียโปสเตอร์แม่งเยอะมาก เฮ้ย COC <laughs> คอมเดียวแชมเปี้ยน เฮียคาบข้างบนแม่งน่ากลัว ทำอะไรมา อีกนิดเดียวติ่งเดียวเอง <laughs> ติ่งเดียวก็3 ดาวแล้วขอรู้วะอ๋อนี่ไง เออโอเค ไปเสร็จงาน นี่ครับ3 ดาวทุกระดับประทับใจนี่ครับ มันบอกว่าเพื่อนมันทำรกมากเลยอะช่วยหน่อยได้เลยเดี๋ยวกูไปช่วย เฮียกูไปทุกบ้านนะกูมีคำถามเดียวมึงทำเฮียอะไรกันเนี่ย ทุกบ้านเลยเฮีย ไหนดูซิว่าความรกของมึงคืออะไรธรรมดาไปวะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Hi, Steven here.
หวัดดี ฉันสตีเวน เอง
Still up for the job, right?
ยังทำงานอยู่ใช่ไหม
Or did the garbage dump in my roommate's room scare you off?
หรือว่าขยะของเพื่อน ฉันมันทำให้นายกลัวเหรอเนี่ย เพื่อนมึงนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยตัวเหม็นเลยแค่กลิ่นก็รู้ละ ต้องเป็นคนที่ตัวเหม็นมากแน่เลยครับคุณดูสิ มึงนั่งไปได้ยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ย เหี้ยมึงเอากระป๋องซุกใต้หมอนด้วยไอ้เหี้ยมึงจะเก็บเก้าอี้เหี้ยนะไม่จริงเหรอวะมึงจะนั่งต่อมันเหรอ เป็นกูไม่นั่งนะ
จริง
อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นฝุ่นหรือว่าไอน้ำนะครับ ผมว่าอันนี้มันก็สวยดีนะแต่ว่าเจ้าของบ้านคงไม่อยากจะได้หรอกครับ <laughs> โอเคครับได้แล้วแค่นี้แหละเอาละห้องน้ำดีนะห้องน้ำแม่งไม่ได้สกปรกขนาดนั้นน่ะ แต่มันก็มี ทิชชู่เลย โอ้ยเหี้ยน่ากลัวน่ากลัวปาดก่อน ยาสีฟันแหละ เออ <laughs> โอเคครับงานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาขยะไปขายก่อนนะครับลูกค้าคนต่อไปนะครับบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะขายบ้านเราเลยเดี๋ยวนะขายบ้านเหรอ ขายหมดเลยมาทำใหม่เลยดีกว่าน้อง แต่มันขายโต๊ะได้เลยปะแสดงว่าเอาไปหมดดีทั้งนั้นน่ะ มาลาก่อน WC คืออะไร WC ดีว่ะ ซื้อต่อเลยได้ไหมผมตกงานในชีวิตจริงเลยมาเล่น House Flipper นะครับซ้อม <laughs> นี่ครับกวาด เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยที่ดูดฝุ่นเหรอฝุ่น อ๋อดูดไอ้นี่เนี่ยเพิ่งรู้ว่านี่ น่าจะต้องขายให้หมดแล้วครับ โอ้ยเหี้ยแดกเหี้ยยัด ตรงพื้นบ้าไปเนี่ยเฮ้ยบ่นนะครับลูกค้า แม่งสั่งงานนู่นนี่นั่นเอาหมดอ่ะ กูเอาบ้าง ห้องน้ำต้องขายไหมทำเลอะไปหมดเหมือนตั้งใจอ่ะแบบ ทำเลอะเยอะๆไว้แล้วก็จ้างใช้คุ้มอะไรเงี้ยไม่เห็นตลกเลยเสียดายป้ายว่ะไม่อยากขายเลยผมเก็บเข้าคลังตัวเองได้ไหมนะ อ่ะลบและขายแล้วกูจะลบให้ทำไมวะเนี่ย ไม่อยากลงไปเลยครับ แค่ชั้นบนเนี่ย ตายห่าแล้วแม่งเป็นทางด้วย โอ้ โห นี่ไงครับ ชีวิตของผมนะผมจะต้องมีบ้านที่สวยงามให้ได้เลยผมพูดเลย ตรงจากใจ
What?
รอยเลอะอีก2จุด คือกูยังไม่เห็นเลยไง ฮึบ โอ้โหโคตรแม่น เฮ้ย เอาจัดเย้งานเสร็จแล้วครับกลับบ้านเลยกู โอ้ หวังว่าคุณจะมาร้านใหม่ฉันนะออเดอร์แรกของคุณเนี่ยเดี๋ยวฉันทำให้อุ้ยเอาว่า โอ้โห connection เต็มเลยครับ <laughs> connection เต็มเลย